เอาใส่สักแกนได้
จะแหกเตี้ยนส้ม
ครับผม
ไปซื้อห้าอย่างฝางบุญ
โอ้พอมันได้รสชาติมันได้ฟิลมันได้อรรถรสในการกินติดขับรถไปตัวไปพอเพื่อเก็บแปวสวนมุกไอ้
โอ้เออมีไหน
พอฮะกะ โอ้หวดมาไปสามกองฮะมาหันกะ
ห้ามหันทิ้งไว้ไหน
นั่งรถมาตัวกันแต่แต่ และยังบอกว่าบาหันเดี๋ยวอันนี้ขอเลี้ยวไว้พอดีๆ
โอ้มีนี่ แค่นึกว่าทิ้งเอาไว้หลังรถปุด
อ๋อนึกว่ารับมาสุดทางเนาะ
อืม
บอกเขาหูเรื่องบอกเขาหูราวเนาะไปไปพอกันเลย
เออ ไป
ไปจีมบ่าโบ๊ะบ่า
ลุงซัก หักเรียส้มก่อนมาช่วยกันยกกันมั้ง มาแหละ
โอ้ระวังแตกเนอะ
เออ
ส้มสายน้ำผึ้งคัดพิเศษเนอะมา สอง เออสามพอพอเออเออเอากำแน่ละได้ ไปเลยได้แล้ว ไปว่าเออทำอะไรแล้ว ก็ปล่อยไปออกกำลัง
กำลัง
เนี่ย ส้มอ่ะ ไปเอามาแล้วมาเดียวเนี่ย
อืม
ส่วนส้มปิ่นปูน ฝาง เพื่อจะมารีวิวเนี่ยเอามาให้รีวิวเนี่ยจะทำได้หรอ
ได้กะ
เอาเอา ได้นะ แต่จะมาอู้ไปเรื่อยนะนี่ไปเอามาแล้วแล้วแต่เลยคุณชอบไซส์ไหน คุณก็เลือกสามารถเอาเข้าปากได้ หนึ่งกิโล แต่ละไซส์เนี่ยแล้วแต่คุณเลยถ้าคุณเลือกคุณชอบไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ก็อาจจะมีสักห้าหกแกน ต่อกิโลคุณก็ยัดเข้าไปที่จริงเขาก็ก้อยเอาเข้ามันก็ถึงเข้าได้ใช่
คิงกินเนี่ยพ่อคนกะ
บัจเจกินบัจเจกินเปิ้นฮืออมไว้แบบไหนอมไว้ในปากเนี่ย
เอ อคิงเนี่ยหมอโอม
อย่างนกเนี่ยเขาอม
เออคิงเนี่ยหมอโอมอันนั้นมันนก
อม ที่จริงมันก็ต้องได้อันแนมเขาก็ก้อยเอาเข้าแหละ
แค่คิงอยาก
สมมุติว่าถ้ามันเข้ามาได้มันเติกเคี้ยวเติกอย่าง ก็เอาออกก่อนก็ถึงได้เคี้ยวอ่ะ
มาได้
เนาะเดี๋ยวเอาอีกคำเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องเนาะ ใส่แว่นเท่แล้วเนี่ยมาได้ก็ไม่ใหญ่
คิดว่าหาอยากใส่อะ
นะครับ มาพอกันเลยนะครับ ดูไซส์นะครับดูขนาดนะครับ คนเก่งของเขาก็ถึงพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะรีวิวส้มจากเมืองฝางนะครับเนอะมาพอเลยจึ๊บ ส้มปุ๊บหน้าบางงามอย่างอั้น
โอ้มันก็ตึงแยกอะ ไม่ได้หน้ามางามหน้ามางามทิ้งปากหน้าหาไปไป
หน้า ปะ มันไม่ใช่ปูนที่ไหน
เออ ไม่ต้องได้หาหน้ากันละ
นะอู้แต่แต่ เนาะ ในเมื่อเปิ้ลออกมาแล้ว ส้มเนาะ รีวิวไปกำ ได้ เนาะของกำเอาเข้ากำแกนพอ
อืม
ครับ เอาเดี๋ยวขอเอาใส่สักแกนได้ ได้เอาไว้เอาไว้ข้างๆอ่ะเนี่ยอย่างลิงเนี่ยอะไร ว่าอย่างลิงเนี่ย อ่ะ
แก่อี้ฮะเต็มปากแล้ว
มัน
มันอย่างเอี้ยกอะ
ได้เขาเดี๋ยวฟังก่อนว่าเอาไว้ลายเพแกนบ่ลายเพแกน
ทิ้งอย่างเนี้ย
ไว้ไหนนี่แกน
ทิ้งเนี้ยแหละ
มันก็จะพอดีนะ
เออ
โอ้แกนลุงชัยเพิ่นได้ละมอมพอพอคำเอามอมมาออกเลยจัดการเลยบอกเลย
ได้
อ่าพอ
ข้าวว่า
อ่ามาได้
ข้าวอะไรได้
ก้อยๆเอาเข้ามอมก้อยๆเอาเข้า บอกเพิ่นก้อยๆเอาเข้า
ใช้ทดลองตัวอย่างอ่ะ
มันได้โอเค
เอาเข้าใจข้าหน่อยมาป่ะ ทำต่อ
โอ้
โอ
ได้ไง้
อันนี้เก่งเอา
อันนี้โอเคเอาออกมาเออมาได้เด้อมัน
มาเอามา
พูดไปเลยจากแกนนั้นละเอาขอเพิ่มขนาดล็อกโอเคแล้วจบละ
โอ้ตกละ
เพิ่มขนาดกำ
มา อืม อืม ไว้
เก่งให้ดาวมันเก่งเนาะ
เก่งโอเคเนาะ นะครับ ท่านใดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับการกินส้มการกินผลไม้นะครับ นี่เลยของดีจากอำเภอฝางนะครับ ไปหาซื้อกันได้นะครับรายละเอียดดูด้านล่างได้เลยนะครับติดต่อสอบถามนะครับรายละเอียดด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองเจิมบอกก่อนสักแกนเนอะ เจิมพอ
คุณ ใช้ต้องเก่ง
เอ็นดูมัน แกะยังแกะมาจ้างเดี๋ยวผู้ชาย แกะยังแกะมาได้หรอ
ก็หาแกะได้หรอ
อ่าน
มันต้องป้อน มันป้อนห้าอย่างเงี้ยเอาเอาเปลือกแค่ปิดเลยอะ
โอ้โหอร่อยฮะ
หวานเลย
สุดยอด หวานหวานหวาน ออกส้มอมหวานอร่อยมากเลย นี่ก็กินยากเด้อเอาไปซื้อกาดมามันเหมือนลำนะ
เอ๊ะ
อันนี้มันลำเด้อนี่นะ
กิน
มันหวานมันกรอบมัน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 หอมเลย
กินนะถ้าจะให้ได้รสชาติดูผมนี่
สุดยอด เราต้องไปซื้อเยอะ
พอกันแล้วพอกันแล้วเวลากี่
อืมการจะบอก ตัวใช้ลาวากินอ่ะ
แกมันโคตร ที่บอกนี่ก็มาโทษใส่หัวฮะ